พุทธธรรมคลายทุกข์ ในเช้าของวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2560 ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ เหล่านักบวชทั้งหลาย ต่างนั่งภาวนา น้อมพลังเย็น เข้าสู่ศูนย์กลางกาย เพื่อรอสดับฟังธรรม ข้าพระพุทธเจ้า พระยาธรรมิกราช ก็ได้ทำหน้าที่แห่งตน น้อมพลังเพื่อขึ้นเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เมื่อตอนที่แรก ที่น้อมพลังนั้น มีกระแส วุ่นวาย กระแสร้อนมากมายมาคลุม ข้าพเจ้าจึงน้อมพลังเย็นๆเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนข้าพเจ้านั้น ได้เกิดพลังเย็น คล้ายคลึงกันกับว่า มีละอองฝน เย็นชุ่มฉ่ำ โปรยเป็นเม็ดเล็กๆมาจากโลกทิพย์ และละอองฝนเหล่านั้น ก็เป็นพลังพุทธบารมี จนข้าพเจ้า เห็นกายเป็นแก้ว ไม่ว่าจะเป็นมือแขนหรือขา ก็เห็นเป็นแก้วใส ซ้อนอยู่ในกายเนื้อ ข้าพเจ้าได้รับพลังจนเต็มแล้ว จึงส่อง พลังนั้น คลุมในสถานที่แห่งนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างก็ภาวนากัน จนเข้าถึง ความสงบแล้ว ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้น้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เพื่อทูลถาม และฟังธรรมคลายทุกข์จากพระพุทธองค์ท่าน เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ พระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา เพราะเหตุใดล่ะเจ้าคะ ลูกทั้งหลาย จึงยังเป็น ทุกข์จึงยังมีกระแส ร้อนกลุ่มในกายในใจอยู่ พระพุทธองค์เจ้าขา คนเหล่านี้ มันมีทุกข์ ยังไงแบบไหน ต้องรักษาหรือว่าน้อมจิต น้อมใจยังไงถึงจะสามารถพ้นทุกข์ได้นะเจ้าค่ะ เพราะตอนนี้พลังที่ชุ่มเย็นของพระองค์ เจ้าสว่างและชุ่มเย็นเป็นพลังพุทธะ ที่คลุมสถานที่นี้ไปหมด ตอนเมื่อกี้กับตอนนี้ก็แตกต่างกันเจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมคลายทุกข์ด้วยเถิดเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ชีวิต การเวียนว่ายเวียนวน มีกระแสความทุกข์ร้อนคลุมอยู่แล้ว โดยปกติ สภาวะจิตใจ และร่างกายของมนุษย์ จึงไม่ค่อย จะพบความสงบเย็นเลย จึงอยู่ กับความทุกข์ร้อน อยู่เสมอ ไม่ร้อนกายก็ร้อนใจ ไม่ร้อนใจก็ร้อนกาย บางคนนั้น ร้อนทั้งใจ และกาย พระยาธรรมเอ่ย ความทุกข์คลื่นกระแส แห่งความเร่าร้อนนั้น คลุมดวงจิตต่างๆทั้งหลายเอาไว้ลูก ก็เลยพากัน เป็นอยู่อย่างนั้นเป็นธรรมดา และถ้าหากว่า ปรารถนา ที่จะเย็นที่จะสงบ ที่จะไม่ร้อนรุ่มเร่าร้อน ทั้งกายและใจ ตนก็ต้องแสวงหาให้เจอ ที่ที่เย็นสิ่งที่ทำให้เย็น อย่างแท้จริงลูกเอ๋ย จึงสามารถ เข้าถึงความชุ่มเย็น ความบริสุทธิ์ได้ และจึงจะไม่ร้อนทั้งกาย และใจอีก พระยาธรรมเอ่ย กายนี้เป็นไปตามกรรมที่ก่อที่ทำเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการ ก่อเกิดขึ้นมา ก็เพราะว่ามาจากกรรม กรรมวิบากสิ่งที่ดี และไม่ดี ที่ตนทำเอาไว้ส่งผลรวมๆกันมาเป็นกายนี้ การที่มันจะมี รูปร่างหน้าตาแบบไหน สวยไม่สวย รวยจน ดีไม่ดี มันก็ล้วนแล้วแต่ เหตุที่ส่งผลให้มันเป็นไป รวมถึง ใครเกิดมาครบ32หรือว่าไม่ครบ อวัยวะในร่างกายนั้น สมบูรณ์หรือว่าไม่ ก็ขึ้นอยู่กับกรรมวิบาก ที่ตนก่อตนทำเอาไว้ลูกเอ๋ย รวมถึงบุคคลผู้ใด ที่จะเป็นโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรค ปวดหลังปวดเอว หรือจะปวดหัวปวดแข้งปวดขา หรือว่าจะเป็นหนักกว่านั้น คือโรคร้ายๆเช่นโรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคเอดส์ หรือว่าโรคต่างๆที่เป็นโรค ที่สามารถทำร้ายร่างกายให้เจ็บปวดได้มาก นั่นก็เพราะว่า ผลมาจากกรรมวิบาก ที่ตนทำร่างกายนี้ จะแข็งแรง หรือว่าอ่อนแอ จะเป็นคนขี้โรคหรือว่าเป็นคนที่แข็งแรง ก็อยู่ที่กรรมส่งผลมา ลูกทั้งหลาย ความทุกข์ของคนเรา มันก็จะเป็นไปตามร่างกาย ร่างกายเป็นอย่างนั้น ทุกข์แบบนี้เกิดมาอยู่ที่นั่นเจอปัญหาแบบนู้น และต้องแก้ไขแบบไหน แล้วก็เลยเป็นทุกข์ในกาย ลูกเอ๋ย ความทุกข์นั้นคลุมกายเอาไว้ เราเลยรู้สึกเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้ วุ่นวายไปหมดรวมถึง กายนี้ที่เกิดมาก็ยังมีบุคคลมากมาย ที่พ่วงและเชื่อมต่อกันมาสมมุติ ว่าเป็นญาติ ของคนนี้ เป็นญาติของคนนั้น คือนายก เกิดมาแล้วก็ต้องมีพ่อแม่ญาติพี่น้องของนายก อย่างนั้นแหละลูก ก็ยังมีคนอื่นๆที่เป็นกายเนื้อที่พ่วงเข้ามาบวกและเกี่ยวข้อง กับกายเนื้อนี้ด้วย บางที ก็เลยมีกระแสความเร่าร้อนต่างๆมากมาย พ่วงกันไปเรียกว่าตามกรรมของตนที่ส่งผล ให้เป็นไป ชีวิตจะประสบพบเจอ กับเหตุแบบไหน เช่นกายนี้ไปเจออุบัติเหตุ เจอปัญหา เจอเรื่องอะไรก็ตามลูก เพราะว่ามันคือกรรม คือการกระทำของตน ลูกทั้งหลาย เหตุนี้แหละลูก ที่ทำให้กายนี้เร่าร้อน ดังเพลิงไฟ เดี๋ยวก็เจ็บ เดี๋ยวก็ปวด เดี๋ยวก็จะต้อง มีเหตุนั้นเหตุนี้เกิดขึ้นมากระทบกาย พระยาธรรมเอ๋ย กระแสที่มันร้อนที่มันคลุมอยู่ เกิดจากความทุกข์กายในส่วนหนึ่ง ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือการ ทุกข์ในใจ การทุกข์ในใจก็ได้แก่ ความหลง ความรัก ความโลภและความโกรธ ความอยากและความไม่อยาก เชื้อกิเลสตัณหากินใจเข้าไปแล้ว เลยหลงคิดว่ากายนี้เป็นของเรา รักนั้นเป็นของเรา โลภนั้นต้องโลภให้ได้มาก โกรธนั้นเขาทำร้ายเรา เขาเอาเปรียบเรา เราต้องมีมากกว่าเขาไม่งั้นก็โกรธ คือเชื้อสี่ตัวนี้ นำพาให้เราลุ่มหลงและจมอยู่กับความทุกข์ ทุกข์ในกายได้แก่กรรมวิบากส่งผลทั้งดีไม่ดี ทุกข์ในใจได้แก่กิเลสและตัณหา ความรักโลภโกรธหลงความอยากและไม่อยาก ส่งผลให้ดิ้นรนและทุกข์ตาม พระยาธรรมเอ่ย ความเร่าร้อนกังวลในกายในใจ คลื่นกระแสที่ร้อนรุ่มมาจากสิ่งเหล่านี้ล่ะลูก ทีนี้เมื่อรู้เหตุแล้ว ก็จงทำเหตุให้ดับ เมื่อเหตุใดเกิดดับเหตุนั้นแล้ว ความทุกข์ความเร่าร้อนย่อมดับลงไปด้วย พระยาธรรมเอ่ย เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ก็จงทำเช่น ที่กล่าวมานี้ต่อไปอีกลูก การที่เรารู้เหตุว่าทุกหนึ่งคือกาย เราก็ปล่อยวางกายไปสิลูก มันจะเจ็บก็ให้มันเจ็บไป มันจะดีหรือชั่วก็ให้มันเป็นไปตามร่างกายของมัน ไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะมันคือกรรมวิบากที่เราทำที่เราก่อเอาไว้ มันจะเป็นแบบไหนช่างมัน มันไม่ใช่เรา ปล่อยวางกายและสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้องกับกายเอาไว้ ทำให้มันหลุดจากเราไป โดยการไม่ยึดติดกับมัน ช่างมันเถิด ปล่อยมันเสีย นั่งภาวนาไป แล้วก็โยกจิตออก ให้มันสงบ กายนี้ไม่ใช่ของเรา เจ็บก็ไม่ใช่ของเรา ปัญหาวุ่นวายจากตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีไม่มีเรา ช่างมันเถิด มันมาจากไหนก็ช่างมัน เราดูมันสักแต่เหมือนว่าเป็นก้อนหินก้อนหนึ่ง ช่างมัน มันจะเป็นแบบไหนช่างมัน เราก็ทิ้งกายไป ไม่ต้องไปสนใจมัน ไม่ต้องไปกังวลถึงกายอีกแล้ว ทีนี้เราก็ได้ทิ้งกระแส ความทุกข์ร้อนไปแล้วหนึ่งอย่าง ดูในจิตของตน จิตก็ยังว้าวุ่นวุ่นวายเร่าร้อน คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไป ก็จงรู้ว่า ช่างมันเถิด อย่าไปคิดตามมันเลย ความร้อนรุ่มวุ่นวายในจิตใจนี้ ก็เพราะรักโลภโกรธหลงความอยากและไม่อยากครอบงำอยู่ ก็เลยวิ่งวุ่นตามมันจนกลายเป็นกระแสความทุกข์ บัดนี้เรา จะไม่เอามันแล้ว จะทำให้จิตของเราว่างโล่ง ให้เข้าถึงแต่ความสงบสุขชุ่มเย็นสุขสบาย ไม่ต้องไปสนใจมัน ไม่ต้องไปยึดติดมันทั้งกายทั้งใจเลยลูก แล้วก็น้อมแต่ สิ่งที่ว่างโล่งเบาสบาย เมื่อเราทำอย่างนั้น นานๆไป หมายถึง ทำสักครึ่งชั่วโมง ทำสักชั่วโมงหนึ่ง และวันหนึ่งทำหลายๆครั้ง หรือว่าหลายๆวันต้องทำวันละ1 ครั้ง ค่อยสั่งสมอารมณ์ตัวนี้ไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็จะรู้แล้ว ว่าร้อนเกิดจากกายและใจ กายที่เป็นวิบาก ใจที่เป็นกิเลสตัณหา ทีนี้เราก็จะไม่อยากเข้าใกล้ความร้อนเหล่านั้นแล้ว กายก็ไม่สนใจก็ไม่สน แค่นั้นแหละลูก เราก็จะสามารถ ที่จะเข้าถึงความสงบ เรารู้แล้วนี่ ความร้อนรุ่มเร่าร้อนความทุกข์กายทุกข์ใจที่มันมากระทบเรา มาจากสาเหตุนี้นี่เอง เรารู้แล้วนี่ ว่าความชุ่มเย็นความสุขสบายกายสบายใจนั้น มันมาจากที่ไหน เราก็ขวนขวายทำไปสิลูก ทำกายให้สงบ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นให้เป็นทุกข์ ทำใจให้เป็นอิสระ จากกิเลสและตัณหาทั้งปวง แค่นั้นล่ะลูก ความสุขความชุ่มเย็น พลังพุทธบารมี ก็จะก่อเกิดแก่จิตและกาย ท้ายที่สุดลูกก็จะไม่เร่าร้อนเป็นทุกข์แม้ครองจิตครองกายอยู่ เมื่อลูกทำเช่นนั้นได้ ลูกก็จะอยู่อย่างผู้ไม่เร่าร้อนไม่เป็นทุกข์ เมื่อครั้งดับจากกายนี้ ดวงจิตของลูก ก็จะเข้าสู่พระนิพพาน ที่ที่ดับการเกิด เป็นยังไงล่ะพระยาธรรม ง่ายไหมถ้าทำอย่างนี้ จงฝึกบ่อยๆนะลูก นิพพานอยู่ไม่ไกลหรอกลูกเอ๋ย ถ้าเราเข้าใจรหัสสักนิดหนึ่ง แล้วปรับ ทำตาม แค่นั้นเราก็จะพ้นทุกข์ จำไว้นะลูก ไอ้ทุกข์ไอ้เจ็บไอ้ป่วยอยู่ในกายนี้ไม่ใช่เราลูกเอ๋ย ไอ้ทุกข์เจ็บปวดอยู่ในดวงจิตดวงใจนี้ ร้อนรุ่มกรุ่มคิด สารพัดที่จะทำพิษให้กับเรา นั่นก็ไม่ใช่ตัวของเรา มันคือไอ้รักโลภโกรธหลงต่างหากเรา อย่าไปคบกับมันลูก โยกจิตของตน หาความชุ่มเย็น ร้อนเพราะเรานั้น มีกรรมกำเอาไว้ มีกิเลสตัณหาครอบงำเอาไว้ เย็นเพราะว่าเรานั้น ทิ้งกรรมออกไป ชำระกิเลสและตัณหาออกไป เราก็จะเย็น ก็แค่นี้แหละลูก ที่จะทำให้ลูกทั้งหลาย พ้นทุกข์เจอกับความชุ่มเย็น ความเร่าร้อนจะไม่มีมาหาลูกเอ๋ย
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ แล้วลูกจะจำเอาไว้จะนำไปประพฤติปฏิบัติตามนะเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดจงเมตตา ลูกทั้งหลายด้วยเถิดเจ้าค่ะ ว่าการบำเพ็ญ การสั่งสมบารมี ในการจะเผยแผ่ธรรมต่อไปนี้ เราควรจะทำแบบไหนดี ล่ะเจ้าคะ จะได้ไม่ผิดพลาด เพราะการผิดพลาดนั้นเห็นแล้วช่างน่ากลัวเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ก็ไม่ยากอะไรนี่ลูก ก็แค่ปฏิบัติไป ให้ตนพ้นกิเลสพ้นตัณหา ให้ตน ไม่มีรักโลภโกรธหลง ไม่มีอัตตาและตัวตน แค่นั้นแหละลูก ปัญหาก็จะจบลงที่ลูกเอง ตั้งใจ แก้ไข ในสิ่งที่ตนยังบกพร่องอยู่ แก้ไขจนกว่า ปราศจากลักโลภโกรธหลง แค่นั้นแหละลูก ปัญหาอย่างอื่น ก็ไม่มี เพราะเราสามารถอยู่เหนือรักโลภโกรธหลง ความมีตัวมีตนได้แล้ว มันจะไปยากอะไรลูก ปัญหาในโลกนี้แก้ไม่จบ แต่เราแก้ให้จบที่เรา เมื่อจบที่เราทุกอย่างก็จะจบด้วยเอง สิ่งใดที่ผ่านเข้ามา เมื่อเราไม่เป็นทาสของมันแล้ว เราก็ย่อมชนะ พระยาธรรมเอ่ย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตคนเรา มาจากผลกรรมที่ตนกระทำ ก็ในเมื่อตนทำจนปราศจาก กิเลสและตัณหา ความหลงความรักความโลภและความโกรธ เมื่อปราศจากสิ่งเหล่านี้ ความอยากและความไม่อยากก็หมดไปด้วย เมื่อสิ่งเหล่านี้หมดไป ใครจะทำอะไรจะมีอะไรเกิดขึ้น มันก็ไม่มีผลต่อเรา เพราะเราไม่ทำให้มันเกิดอีก เราเป็นผู้หยุดแล้ว หยุดทุกอย่างไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก ใครจะทำอะไร ให้กับเรา เราก็ไม่ได้ให้มัน ก่อเกิดขึ้นด้วยรักโลภโกรธหลงอีก ไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านั้นแล้ว มันก็ไม่เกิดขึ้นหรอกลูก เพราะว่าเรา ไม่เพาะไม่ปลูก อะไรอีกต่อไปแล้ว มีแต่จะทำให้ สลายหายไปจากเรา เรื่องง่ายๆ แค่ดับทุกข์ในตนลูกเอ๋ย ทุกข์ในที่อื่นก็จะดับด้วย เพราะไม่สามารถมาทำลายตนได้อีกแล้ว จงทำให้ตนบรรลุสำเร็จ การบรรลุสำเร็จ จะทำให้ตนนั้นอยู่เหนือปัญหาได้ลูก การที่เราไม่บรรลุไม่สำเร็จเป็นองค์พระอรหันต์ การกระทำของเราแน่นอนลูกเอ๋ย ว่าคบกิเลสคบตัณหาอยู่ สักวันหนึ่ง กิเลสและตัณหาก็จะกลับมาคบเราอีก ก็จะคลุกอยู่ตรงนั้น ถึงแม้จะดีก็ดีไม่จริง ถึงแม้ว่าจะสุขก็จะสุขไม่จริง จะสำเร็จก็สำเร็จไม่จริง เพราะนั่นคือสิ่งดีสำเร็จสุขที่อยู่ในโลก ซึ่งมันไม่เที่ยงแท้ลูกเอ๋ย ทำตนให้เที่ยงแท้เถิดลูก เพราะความเที่ยงแท้จะไม่มีสิ่งใดทำให้มันดับไปได้อีก และความเที่ยงแท้นั้นก็เกิดขึ้นจากการบำเพ็ญจนบรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นเอง
สาธุเจ้าค่ะ ลูกเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ และลูกจะตั้งใจนะเจ้าค่ะ สาธุ